ซื้อตามสภาพ ซื้อจริง หนึ่งสลึงช้างสามเศียรรัชกาลที่หก เหรียญละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว ช่องปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก สวัสดีครับยินดีต้อนรับ บรรดาพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทุกคนทุกท่านนะฮะทุกเพศทุกวัยเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้อาวุโสฮะผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งสี่ภาคเลยฮะทั้งสี่ภาคเลย <coughs> ไม่ว่าจะเป็น โอ้โหภาคเหนือ ภาคอีสานภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคกลางภาคใต้กี่ภาคกันแล้วเนี่ย <laughs> ยินดีต้อนรับเข้า สู่ช่องซื้อและขายเหรียญ ปอป้าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เอฟ ซี ฮะช่องนี้เป็นช่องที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ นำเสนอ ข้อมูลของเหรียญราคาของเหรียญสร้างมาเพื่อซื้อและขายเหรียญกระสาบแบ่งปันให้กับบรรดาชาวนักสะสมที่ยังไม่มีอปปาปรับกล้องนิดนึงจะได้ไหมเอ่ย ที่ยังไม่มีเหรียญกระสาบของไทยเราเก็บสะสมเป็นของตนเอง เอฟ ซี ฮะก็ช่องของปาเป็นช่องที่สนับสนุนอยู่แล้วนะฮะสนับสนุนด้วยนำเสนอด้วยซื้อและก็ขายด้วยถ้าหากปาปาไม่ซื้อเข้าขายออกปาปาก็อืมยังไงอะปาปาต้องการให้เหรียญกระสาบของไทยเรานะส่วนหนึ่ง นะฮะไปถูกเก็บสะสมกับบรรดาชาวนักสะสมชาวไทยเราที่ยังไม่มีประมาณนี้แหละเรียบเรียงคำพูดก็ไม่ถูก <laughs> ช่างเถอะเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวปาปาพา เอฟ ซี มาดูเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆสักสิบนาที คลิปนี้ปาปาตั้งใจจะมานำเสนอแล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งสลึงช้างสามเศียรสมัยรัชกาลที่หกกัน เอฟ ซี ฮะปื๊ด หนึ่งสลึงช้างสามเศียรสมัยรัชกาลที่หกหลายคน ร้องโอดควรให้ช่องของปาปาได้ฟังว่า ทำไมเหรียญโบราณรัชกาลที่หกเนี่ยเหรียญกระสาบเงินเนี่ยทำไมรับซื้อถูกกันจัง เอฟ ซี ฮะ คือที่จริงแล้วเนี่ย ราคาของเหรียญในตลาดบ้านเราเนี่ยฮะนะก็หลักๆเลยเนี่ยไม่ใช่สร้างมาเพื่อซื้อเหรียญโบราณให้มีราคาแพงที่สุดในตลาดเหรียญบ้านเรา นะฮะ คือเหรียญที่จะมีราคาแพงที่สุดเลยก็ต้องเป็นนู่นเลยใช่ไหมเหรียญลองตีเหรียญตัวอย่างเหรียญปั๊มผิดเนื้อปั๊มผิดพลาด เหรียญที่หลักๆเลยก็ผลิตน้อยที่สุดอะไรประมาณนั้นนะฮะไม่ใช่เหรียญโบราณรัชกาลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดต้องมีราคาแพงที่สุด โอเคเนาะอย่างเหรียญสองสลึงเนี่ยนะฮะ ก็ณปัจจุบันวันนี้ณปัจจุบันวันนี้พูดถึงเอาตัวทีนะเหรียญหนึ่งสลึง <laughs> เหรียญหนึ่งสลึง เอฟ ซี ฮะที่มีราคาแพงที่สุดจริงๆ ก็ต้องเป็นเหรียญที่เขาคำนวณมาแล้วเขาศึกษามาแล้วนะฮะ ว่าต้องเป็นเหรียญหายากที่สุด นะจึงจะมีราคาแพงที่สุดอย่างที่ปาปามาโชว์ทุกเหรียญเนี่ยเดี๋ยวปาให้ดูนะฮะดูด้านหลังเลยเนาะนี่เป็นรัชกาลที่หกนะ เนี่ยที่ปาปามีวางอยู่เนี่ยไม่ใช่แพงที่สุดนะฮะ เอฟ ซี ไม่ใช่แพงที่สุดนะฮะก็คือยังขาดไปเหรียญหนึ่งเหมือนกันนะฮะปาปาก็เลยมาตามหาแล้วก็ให้ราคาแพงที่สุดนะฮะสำหรับเหรียญที่ปาปายังไม่มีวางอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวฟังกันท้ายคลิปแล้วกันเนาะ ก็อย่างที่ปาปาถืออยู่ตอนนี้ใช่ไหมก็จะเป็นเหรียญ ก็จะเป็นเหรียญหนึ่งสลึงช้างสามเศียรปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองอันนี้เราก็รับซื้อกันตามสภาพนะ เอฟ ซี นะฮะปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองนะฮะปีปีแรกเลยก็จะเป็นปีอะไรนะปีพศสองพันสี่ร้อยปะป่าดูก่อนหาก่อนหาก่อนอ๋อนี่ไง เอฟ ซี ฮะ ปีแรกเลยที่ผลิตออกมาใช่ไหมฮะ ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด หลังจากนั้นก็เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองที่อีกปีหนึ่งใช่ไหมก็ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ดแล้วก็มีปีอ๋อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดแล้วก็ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดวันนี้ปาปามีตัวอย่างมาให้ดูกันแค่นี้มีที่จริงคามือเนี่ย มีเพียงสี่ปีพศ ใช่ไหมฮะปีห้าแปด หกสอง หกเจ็ด หกแปดที่ขาดหายไปนะก็จะเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ดนะฮะ ตรงนั้นก็ยังไม่ถือว่าหายากที่สุดเอาง่ายๆเลยคามือปาปาให้ดูกันอย่างนี้เลยเนาะนี่คือเหรียญ หนึ่งสลึงปาปาเรียงให้หมดก่อนหนึ่งสลึงช้างสามเศียรสมัยรัชกาลที่หก เอฟ ซี ฮะประมาณนี้ อ้าวเห็นกันไหมเอ่ยเห็นความคมชัดไหมเอ่ยน่าจะพอมองเห็นอยู่เนาะ ตรงนี้ เอฟ ซี ฮะ ไม่ใช่เป็นเหรียญหนึ่งสลึงที่มีราคาแพงที่สุด ก็ซื้อขายในตลาดเหรียญของเราอย่างคามือปะป๋าเนี่ย เอฟ ซี ก็ซื้อมา ซื้อมาก็เนี่ยผ่านการใช้งานแบบนี้ใช่ไหมคมชัดสุดๆบ้างไม่คมชัดบ้างเลือนลางเอ่ยคมชัดเอ่ยแบบเนี้ยก็เมาเมากันมาซื้อๆกันมาตามสภาพด้วยอะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ที่เหรียญละร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง นะฮะก็อาจจะมีร้อยสิบบาทร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบตามสภาพ เอฟ ซี ฮะนะอย่างปีห้าแปด หกสอง หก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ด หกแปดอะไรประมาณเนี้ย ก็จะซื้อขายกัน ที่ป่าป่าซื้อสูงสุดจริงๆสวยจริงๆป่าป่ายังไม่เห็นเกิน เหรียญละสองสามร้อยเลยนะฮะพอขายออกก็อยู่ประมาณนี้แหละสองร้อย สามร้อยนะฮะเนี่ยผ่านผ่านการใช้คามือป่าป่าเนี่ยร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองใช่ไหมฮะร้อยกว่าบาทจะร้อยเท่าไหร่ล่ะร้อยสิบร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดอาจจะเกือบสองร้อยบาทคามือป่าป่าก็อาจจะมีนะฮะไม่ใช่หนึ่งสลึงที่แพงที่สุด เสียดายปะปาขึ้นภาพไม่ได้แล้วก็เหรียญตัวอย่างไม่มีด้วยนะฮะ เอฟ ซี ที่จริงเหรียญหนึ่งสลึงที่แพงที่สุดฟังปะปาบรรยายเอาดีกว่าเนาะ เอฟ ซี ก็ลองไปสำรวจตรวจตาดูนะฮะ เหรียญที่จะมีราคาแพงที่สุดในชุดนี้ที่ปะปาให้ราคารับซื้อเหรียญสวยๆเลยนะฮะ หนึ่งพัน บาท เอฟ ซี อุ้ยเรียงไม่ตรงใช่ไหม ราคาถึง หนึ่งพัน บาทเนี่ย เอฟ ซี จะมีอยู่ปีหนึ่งก็คือปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง แต่ เอฟ ซี ฮะ ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง นั้น มีอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมฮะก็เป็นรูปแบบที่เขามีจุดนะฮะที่เขามีจุด ก็ลองไปสังเกตดูแล้วกันใครมีเหรียญอ่าหนึ่งสลึงช้างสามเศียรรัชกาลที่หกนะฮะก็ให้ลองให้สังเกตดูถ้าด้านหลังนะฮะ จะมีจุดข้างตัวหนังสือสอสันฐานนะฮะจะวางอยู่ปะปาไม่มีปากกาจะดิ้มจิ้มใกล้ๆเดี๋ยวแป๊บนึง เอฟ ซี นะฮะปะปายังไม่มีตัวอย่างก็เลยมาประกาศรับซื้อนะฮะปีที่มีราคาแพงที่สุดถ้าค่อนข้างสวยเลยเนี่ย ปะปารับซื้อตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะฮะ จะจะมีจุดนะฮะ มีจุดกลมๆอยู่ที่ด้านหลังนะฮะ เอฟ ซี อยู่ที่ถอสันฐาน นะฮะปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองแต่เหรียญนี้เป็นเป็นก็ง่ายๆว่าบล็อกธรรมดานะฮะบล็อกธรรมดาจะไม่มีจุด นะปีสองสี่หกสองคือง่ายๆเลยปีสองสี่หกสองเนี่ยจะมีสองบล็อกว่างั้นเถอะนะฮะ ปีสองสี่หกสองที่มีราคาแพงที่สุดเหรียญที่แพงที่สุดในในเหรียญหนึ่งสลึงช้างสามเศียรนั่นก็จะเป็นสองสลึงปีสองสี่หกสองที่มีจุดด้านหลังอยู่ที่ จุดกลมๆอยู่ที่สอสันฐานตรงนี้วางอยู่ตรงนี้ เอฟ ซี นะฮะวางอยู่ทั้งด้านหลังใกล้สอสันฐานแล้วก็ วางอยู่ด้านหน้าอยู่ระหว่างตรงนี้แหละ เอฟ ซี ฮะใกล้กับรอเรือ นะฮะใกล้กับรอเรือเลยจะมีจุดทั้งด้านหน้า ใกล้ๆรอเรือ แล้วก็ด้านหลังใกล้ๆสอสันฐาน ปะปาเรียกถูกไปเออสอสันฐานเลยเนาะประมาณนี้แหละ นั่นแหละ เอฟ ซี ลองไปสังเกตดูใครที่มีนะฮะ ใครที่มีปะปารับซื้อ สวยจัดๆจริงๆเนี่ยปะปาน่าจะรับซื้อได้ถึง หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวนะฮะขณะที่ปีอื่นๆที่ปะปาให้ดูอยู่ตรงเนี้ย ราคารับซื้อก็จะอยู่ที่ประมาณหลักร้อย ร้อยกว่า สองร้อยอยู่ประมาณนี้แหละจำไว้ใน เอฟ ซี นะฮะนะ ก็ตลาดเหรียญเขาเล่นหากันแบบนี้ถ้าหากเป็นปกติธรรมดาเนี่ยที่ปะปาวางให้ดูปีหก หกสอง ห้าแปด หกเจ็ด หกแปดหรืออาจจะเป็นหกศูนย์ หก หกหนึ่งที่ปะปายังไม่มีตัวอย่างมาให้ดูนะฮะวันนี้เราให้ดูกันแค่นี้ยังไม่ใช่ราคาแพงที่สุดนะฮะที่ปะปาบอกไป เหรียญหนึ่งสลึงที่จะมีราคาแพงที่สุด ก็จะเป็นที่ปะปาบอกว่า เป็นหนึ่งสลึงปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ที่มีจุดด้านหลังจุดกลมๆใกล้ถอสันฐาน ส่วนส่วนด้านหน้าก็จะเป็นจุดกลมๆใกล้กับ รอเรือ ลองไปสังเกตดูนะฮะเอาง่ายๆเลยใครมีเหรียญหนึ่งสลึงช้างสามเศียรรัชกาลที่หกให้สังเกตดูที่ปีปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองก่อนนะฮะถ้าหากเป็นบล็อกมีจุดนะฮะเป็นบล็อกมีจุดเมื่อไหร่ทั้งด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้า ปะปารับซื้อแพง นะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่สภาพสวยๆเลยก็น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะฮะหากสภาพผ่านการใช้งานแล้วก็ แล้วแต่ตามสภาพเลย เอฟ ซี ถ้าสภาพผ่านการใช้งานเนาะก็จะอยู่ที่เหรียญละ ห้าร้อย สี่ร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยประมาณนั้นแหละนะฮะเอาง่ายๆเลยนะฮะถ้ามีจุดนะฮะผ่านการใช้งานก็เริ่มต้นที่ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย จนไปถึงสวยสุดฮะ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว นะฮะ สำหรับเหรียญสองสลึงช้างสามเศียรปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองมีจุดทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าโอเคเนาะคลิปนี้ก็มากันแบบสั้นๆนะ เอฟ ซี อ่ะเอาง่ายๆเลยใครที่มีเหรียญสองสลึงไม่ว่าจะเป็นบล็อกหายากมีจุดหรือ แบบที่ปะปาวางอยู่นะปะปาแจ้งแล้วนะฮะว่าเหรียญสองสลึงราคาท้องตลาดเหรียญก็จะอยู่ประมาณนี้ซื้อเข้าขายออกอย่างซื้อเข้าเนี่ยอย่างที่ปะปาบอกไปนะทุกทุกเหรียญทุกปีพศเลยนะฮะ จะซื้อเข้ากันในราคาเหรียญละหลักร้อยนี่อย่างตรงเนี้ยให้ดูเลยนะฮะให้ดูเลยเนี่ยสภาพผ่านการใช้งานสมบูรณ์บ้างอะไรบ้างแบบเนี้ยไม่สมบูรณ์บ้างเนี่ยก็ซื้อกันเริ่มต้นที่ มี เอฟ ซี ครับถ้าถ้าสภาพอย่างนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกไล่ขึ้นไปเรื่อยอาจจะไปจบที่สองร้อยนะฮะสำหรับบล็อกธรรมดาแบบนี้นะทุกปีพศนะฮะถ้าสวยจัดๆจริงๆก็ค่อยมาว่ากันใหม่ ใครมี เอฟ ซี หากต้องการแบ่งขายถ้ามีเก็บไว้เยอะๆแบบนี้นะฮะหรือมากกว่านี้หากต้องการแบ่งขายก็สามารถติดต่อช่องของปอปามาปอปารับซื้อจริงๆนะฮะสำหรับเหรียญหนึ่งสลึงช้างสามเศียรรัชกาลที่หกรับซื้อทุกเหรียญรับซื้อทุกปีพศ แจ้งให้ทราบนะฮะแต่ถ้าหากเหรียญขอบบิ่นกลางเหรียญมีแผลเป็นมากๆอย่างนั้นเนี่ยราคาบอกเลยฮะ อาจจะ ไปตกลงกันเอาเองกับแอดมินหรือว่าช่องของปาปานะว่าเป็นผ่านการใช้งานแล้วหน้าหลังเนี่ย เอฟ ซี ฮะนะขอบบิ่นไปหมดเลยถ้าบิ่นเยอะๆใช่ไหมฮะกลางเหรียญมีแผลเป็นอะไรประมาณเนี้ย เอฟ ซี ฮะ ดีไม่ดีจะขายไม่ได้ด้วยซ้ำถ้าขายได้ก็เริ่มต้นกันแค่หลักสิบอันนี้ปาปาจะบอกความชัดเจนเลยนะฮะนะปาปาจะไม่บอกว่ารับซื้อทุกสภาพอย่างนั้นปาปายังไม่กล้ารับซื้อนะฮะถ้าสภาพแย่จัดๆอาจขายไม่ได้หรืออาจจะซื้อกันในหลักสิบกี่สิบเท่านั้นเองแต่ถ้าผ่านการใช้งานแบบนี้แล้วสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ได้แน่นอน เอฟ ซี ฮะร้อยกว่าบาท สองร้อย ดีไม่ดีอาจถึงสามร้อยบาทก็เลยทีเดียวถ้าหากสภาพผ่านการตรวจสอบจากตัวประปาเองนะฮะเอาหลักๆเลยผ่านการใช้งานนี้เริ่มต้นแค่หลักร้อยร้อยนิดๆนะฮะมามาสิ้นสุดที่ประมาณสองร้อย นะฮะ โอเคเนาะ อ่ะใครที่มี เอฟ ซี ฮะก็สามารถติดต่อช่องของป้าปามานะฮะสำหรับเหรียญหนึ่งสลึงช้างสามเศียรก็นี่เลย เอฟ ซี ฮะช่องทางการติดต่อสำหรับใครที่เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เป็นนะฮะเพิ่มเลยปื๊ดแล้วก็ใช้กล้องทาง ไอ ดี ไลน์ นั้นถ่ายรูปทางด้านหน้าของเหรียญด้านหลังของเหรียญแบบคมชัดตั้งกล้องนิ่งๆนะฮะถ่ายปุ๊บมาเลยขอทั้งด้านหน้าและด้านหลังเหรียญต่อเหรียญเลยนะฮะเพราะเราจะตรวจสอบ สภาพเหรียญเพื่อประเมินราคาทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะฮะเหรียญนี้ก็ทางด้านถ่ายทางด้านหน้าด้านหลังก็เรียงไว้เรียงเป็นอ่าสี่เหลี่ยมเรียงเรียงมา เอฟ ซี ประมาณนั้นฮะเรียงด้านหน้าเสร็จ ถ่ายปุ๊บคมชัดแล้วก็พลิกกลับมาเรียงด้านหลังถ่ายปุ๊บคมชัดแล้วก็ส่งรูปให้แอดมินมาเดี๋ยวแอดมินก็จะช่วยตรวจสอบแล้วก็ประเมินราคาเหรียญต่อเหรียญให้โอเคนะฮะอ่ะ เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เอฟ ซี ฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง หรือใครที่เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ไม่เป็น นะฮะก็จดไว้ก่อน ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อาวุโสนะหากยังเข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งนะฮะหรือว่าเออยังไงแล้วก็ จดเบอร์โทรด้วยก็ได้ก็ใช้เบอร์เดียวกันเลยนะฮะทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรป้าป่าพยายามจะให้ง่ายที่สุด สำหรับนักสะสมที่ยังเข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งก็เขียนเบอร์โทรไว้ข้างหน้าแล้วก็ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง ประมาณนี้แหละนะฮะแล้วก็จดไว้ ไปให้ญาติพี่น้องข้างบ้านหรือไม่ก็ลูกหลานของท่านยามที่เขา เลิกงานเลิกการแล้วก็บอกลูกบอกหลานดูนะฮะบอกว่าเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ให้พ่อหน่อยให้ปู่หน่อยให้ตาหน่อยประมาณนี้แหละนะ ไอ ดี ไลน์ นี้เบอร์โทรนี้เป็นช่องของประปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณรับซื้อเหรียญแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญอะไรประมาณนั้นให้ลูกหลานโทรมาหาแอดมินก่อนให้ถามว่าอันนี้ใช่แอดมินช่องของประปาไหมนะฮะถ้าหากบอกว่าใช่ ก็ลองลองคุยเขาก็ดูแล้วก็คุณปู่คุณย่าจะลองส่งรูปเหรียญไปตรวจสอบประเมินราคาอะไรประมาณนี้ก็คุยกับแอดมินได้หากเหรียญของท่านอย่างในคลิปนี้นะฮะ หากเหรียญของท่านตรงตามที่ปปาประกาศรับซื้อก็คือเหรียญตัวอย่างแบบนี้ใช่ไหม ก็คือเหรียญหนึ่งสลึงนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ ติดต่อมา เอฟ ซี ปปารับซื้อจริงๆโอเคเนาะ ใครดูคลิปไม่ทันฮะสำหรับช่องทางการติดต่อนะฮะปปาไม่ได้ขึ้นภาพไม่ได้ขึ้นตัวหนังสือตัวเลขช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเพราะปปานั้นย้ายมาตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอทางหลังบ้าน YouTube นะฮะจะไม่มีตัวหนังสือวิ่งปปาให้ดูอย่างนี้เลย นี่ก็ของแท้ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวฮะเห็นรูปโปรไฟล์ด้วย ไลน์ก็ของแท้เบอร์ไลน์เบอร์โทรของแท้ทั้งหมดนะฮะสามารถที่จะติดต่อเข้ามา เนาะหลีคลิปกลับไปดูเอาใครจดไม่ทันนะฮะ ช่องของปอปารับซื้อจริงๆนะฮะสามารถติดต่อมาได้เลย เนาะ เอฟ ซี ฮะก่อนจากกันไปคลิปนี้ก็ฝากสำหรับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องของปอปานะฮะฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ไว้หลักๆเลยคือกดติดตามทั้งหมดไว้เวลาปอปาทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้กี่ครั้งกี่คราต่อวันเนี่ยหรือปอปามาขายเหรียญอะไรประมาณนี้คลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอปอปาจะไปแจ้งเตือนที่ท่านทั้งหมดท่านจะรับรู้ข่าวมูลข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญช่องของปาทั้งหมดเลยโอเคเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะอย่าลืมกดติดตามเนาะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ คลิปนี้ สวัสดีครับ สูงสุดเหรียญละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว หนึ่งสลึงช้างสามเศียร สมัยรัชกาลที่หก มีจุด